วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายกิตติโชติ เตรียมเวชพุทธิไกร นายกเทศมนตรีเมืองเมืองพล คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ และประธานชุมชนเทศบาลเมืองเมืองพล ร่วมกิจกรรมในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามยุทธการพิชิตภัยยาเสพติด ด้วยแนวคิดชีวิตวิถีใหม่เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกระทรวงมหาดไทย เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วนของสังคมนะครับ เกิดความตระหนักถึงโทษพิษภัยของยาเสพติด และก็ร่วมกันแสดงพลังกล่าวคำประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด
ข้อ
ข้าพเจ้า
ข้อสองข้าพเจ้า
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทั้งการเสพ
ทั้งการเสพ
การค้า
การค้า
และการผลิต
และการผลิต
ข้อสาม ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะร่วมเป็นพลัง
จะร่วมเป็นพลัง
ในการต่อต้านยาเสพติด
ในการต่อต้านยาเสพติด